Hantam mereka.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ skin ปืนที่ต้องบอกว่า rare ที่สุดณปัจจุบันนี้เลยนะฮะ ก็คือ skin AK มังกรทองที่ผมถืออยู่นั่นเองนะครับ แม่ออร่านี่กระแทกตาดีเหลือเกิน สังเกตวันนี้ผมนี่แต่งทองทั้งตัวเลยนะ หัวเนี่ยก็ทอง หน้ากากก็ทอง เสื้อสักทอง ปืนนี่ก็มังกรทอง กางเกงก็ทอง แต่รองเท้าไม่ทอง แต่คู่หูก็ทองนะ ก็วันนี้ครับเดี๋ยวพาไปดู skin ปืน AK มังกรทอง skin ที่ตอนนี้กลายเป็นของ rare ไปแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมีขายในเกม แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ใครที่อยากได้เนี่ยซื้อได้แค่ที่ dtac เท่านั้น ผ่านช่องทาง
Okay.
dtac App หรือกดดอกจัน156 ดอกจัน030 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก เริ่มต้นเนี่ยเพียง 20 บาทเท่านั้น และช่วงนี้เขามีโปรพิเศษด้วยนะ ถ้าเกิดซื้อแพ็ค 20 บาทหรือ 50 บาท ก็รับกล่องสุ่ม AK มังกรทองไปเลย 2 เท่า ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งหลังจากสมัครแพ็กเกจแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นกล่องสุ่ม dtac หน้าตาแบบนี้มานะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมี skin ปืน AK มังกรทอง และก็มีโทเค็นที่สามารถสะสมเพื่อแลกของรางวัลได้ด้วยนะ แถมยังได้เล่นเกมฮิตจากการีนาแบบฟรีๆ โดยไม่เสียเน็ตอีกด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะ กล่อง dtac วันนี้เติมมาได้ 20 กล่องนะครับ มาป้าแรก เฮ้ย โทเค็นออก 25 อันเลยเหรอ เฮ้ย ออกง่ายไปปะเนี่ย อุ้ย มารัวเลยคุณผู้ชม ปืนเนี่ยไม่ออกนะ เพราะว่า ID ผมอะมีแล้วนะ แต่ว่าโทเค็นเนี่ยมันออกง่ายมากเลยนะครับ ซึ่งโทเค็นก็เอามาแลกของรางวัลที่หน้านี้ได้นะครับ นี่มีชุดเซเลอร์ตัวผู้หญิงด้วย ชุดนี้ผมยังไม่มีนะ กำลังอยากได้เลยนะเนี่ย กดแลกไปเลยนะครับป๊าบ หรือจะแลก skin AK มังกรทองตั๋วสุ่มต่างๆ หรือบัตรสร้างห้องก็ได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่ง skin ปืน AK มังกรทองเนี่ยผมเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาทวนความจำกันอีกรอบหนึ่งละกัน skin ปืน
Okay.
AK มังกรทองเป็นหนึ่งใน skin ปืนสายยิงแรงที่ควรจะมีติด ID เอาไว้นะครับ เพราะว่ามันบวก damage 2 บวกแม่นยำ1 ลบ magazine 1 นะฮะ ค่าสถานะเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ AK มังกรขาวนะ แต่ว่า AK มังกรขาวเนี่ยมันจะแรง 2 ลั่น 1 แต่ AK มังกรทองเนี่ยมันจะแรง 2 แม่น 1 นะครับ ซึ่ง skin ปืนแรง 2 เนี่ยมันหายากมากใน freefire นะ โดยเฉพาะ skin นี้มันบวกทั้งแรงกับแม่น เวลาเราเอาไปเล่นใน rank สูงๆเนี่ยเราจะต้อง snap ยิงใช่ไหมการที่ปืนมันมีแม่นเนี่ยมันช่วยทำให้กระสุนเนี่ยมันเข้าเป้าได้นิ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่พอแต่งตัวโทนสีทองและถือปืนทองนี่บอกเลยไม่รู้มันจะหล่อไปไหนออร่านี่กระแทกหน้าดีเหลือเกินนะฮะ คือต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าตอนนี้มันกลายเป็น skin ปืนของ rare ไปแล้วนะครับใครที่อยากได้เนี่ยซื้อได้แค่ที่ dtac เท่านั้นผ่านช่องทาง dtac App หรือกดดอกจัน156ดอกจัน030สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกเริ่มต้นเพียง20 บาทเท่านั้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่1 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนอกจาก skin ปืน AK มังกรทองที่ผมจะลงมาเล่นให้ดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปทำภารกิจห้ามใช้ยาทั้งเกมด้วยนะครับว่ามีคนดูเขาขอมานะเดี๋ยววันนี้จัดให้นะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมเอา skill มาใช้ในวันนี้จะมี4ตัวก็คือ K เคลลี่โจตาและก็มิเกลนะครับ4เซตนี้น่าจะเป็นเซตที่เล่นได้จบทั้งเกมโดยที่ไม่ต้องพันยาเลยโอ้เดี๋ยวครับ เลี้ยวแป๊บ เหมือนจะโดนลอบทำร้ายนะมีตัวอยู่ในโพชินกนี่ครับ4 skill เนี่ยที่ผมเซตมาเนี่ยเป็น skill ที่บอกเลยว่าเล่นได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาเลยนะโดยเฉพาะตัว K นี่ปรับใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้สามารถฟื้น EP ได้จนเต็มหลอด250เลยนะฮะ มาครับเดี๋ยวผมใส่เดี่ยวโชว์ให้ดูเลยกับ AK มังกรทองตามล่าหาตัวที่ยิงผมเมื่อกี้ก่อน นี่เปล่า ดึงหัวโชว์ไปหนึ่งทีเป็นไง แรงไหมล่ะ เดี๋ยวยังไม่หมดนะครับด้านหน้ามาอีกหนึ่งปีศาจลิงเจาะไอวอลโชว์เลย เอาดิ AK แรง2ก็เจาะได้นะทำเป็นเล่นไป ไอวอลเหรอ ไอวอลเหรอจะสู้มังกรทอง อาจจะปะเฮ้ย อาจจะปะเฮ้ยไม่ตายเหรอ อาจจะปะเฮ้ย รอดได้ให้รู้ไปเฮ้ยจุ๊บ อาจจะปะเฮ้ยหมดตี้ มาถี่ขนาดนี้ AK อย่างเดียวก็ไม่ไหวนะครับต้องมีซองชาร์จติดตัวเอาไว้ด้วยนะช่วงนี้กำลังฮิต ชาร์จทีนี่แตกเลยนะครับหมายถึงเราเนี่ยแหละแตก <laughs> และนี่ก็คือ skin rare AK มังกรทองเป็น skin ปืนสีทองที่เด่นที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมนะต้องเป็นลูกค้า dtac เท่านั้นนะฮะนี่เวลาถือเฉยๆยังดูเท่ขนาดนี้ถ้าปักธงไปด้วยนี่บอกเลยว่าสาวกรี๊ดแน่นอนนะครับ <laughs> เป็นไงฮะ skin นี้แรงสะใจไหมครับ อันนี้คือข้อดีของปืนที่มี damage 2นะ เวลาเรายิงกระสุนออกไปในแต่ละนัดเนี่ยทำศัตรูสะดุ้งได้เลยนะครับ โดยเฉพาะในโหมด rank หรือว่าเกมตึงๆ เราไม่สามารถที่จะมายืนสับยิงค้างนานๆได้นะครับ เราจะต้องเล่นแบบ snap ยิง snap ยิง และความแรงที่มากกว่าในแต่ละนัดเนี่ยมันทำให้เราได้เปรียบศัตรูนะครับ และผู้สาวที่ไหนเขามายืน เดี๋ยวครับน้อน อาจจะปะเฮ้ยหัวทิ่มไปดี มายืนต้อนรับพี่หรือไง ทีหลังไม่ต้องนะยายิ่งไม่มีอยู่ เกมนี้เราทำภารกิจไปด้วยนะครับเฮ้ย จังหวะนี้ snap ยิงมาหนึ่งทีเป็นไงโดนไป3นัดนี่ผมบอกเลยว่ามีเกือบครึ่งหลอดและใครเขา มาอะไรแถวนี้มาดิ จะสวนปะล่ะ แรง2นะโดนไป3นัดนี่มีเกือบครึ่งหลอดแน่นอน เดี๋ยวเราต้องขึ้นมาแคมป์ด้านบนก่อนนะครับรู้สึกว่าจะมาหลายทาง และด้านหน้า <laughs> หัวทิ่ม มีสะดุ้งกันบ้างแหละเหน่งอิสระ เกมนี้บอกเลยว่าเน้นแรงนะไม่เน้นรัวเราเน้นคุณภาพนะครับและใครเขามาเก็บของเก็บกลางทุ่งแบบนี้ล่วงดีครับรีบซ้ำเลย โบราณเขาบอกว่าคนล้มอย่าข้ามแต่เราไม่ได้ข้ามนะเราซ้ำ <laughs> เอาและใครเขามาบินอะไรเนี่ยโดนชน ชนแล้วหนีขอเถอะ นี่แน่รักไอ้แพร น่าสงสารเขานะครับโดนเด็กแว้นชนแล้วหนี เดี๋ยวไปแจ้งตำรวจให้ นี่ดูในกระเป๋าผมไม่มียาสักกล่องเลยนะฮะฉันจะต้องรอดให้ได้เลยไม่ใช้ยาทั้งเกมอ่ะและใครเขา มาโดดล่มต่อหน้าต่อตาแบบนี้แม่ airdrop ช่วยชีวิตถ้าไม่มี airdrop นี่ร่วงไปแล้วนะเนี่ยวิ่งหนีเข้าไปในโกดังเพราะฉะนั้นผมจะต้องใช้โอกาสนี้ชุบเพื่อนดีครับรออะไร ชุบเพื่อนลงมาล่อกระสุนแทนก่อนหลายคนย่อมดีกว่าคนเดียวอยู่แล้ว ยังจะออกมาอีก สะดุ้งไปดีมีเกือบครึ่งหลอดแน่นอน มานี่ดีขออีกสัก3นัดนะ3นัดล่วงเลย ขอเน้นๆน่ะ damage 2ยิงคนไม่มีเกราะนี่บอกเลย สะดุ้งแน่นอนเป็นไง3นัดล่วงของจริง นี่แน่นี่แน่ นี่แน่หัวโบ๊ะอุ๊ย บนมี ซ้ายก็มีนี่ว่า ซ้ายมาขวามีอีกแล้วคุณผู้ชม นี่นะนี่นะแม่มีโครโนวันนี้ผมไม่ได้ใช้ด้วยนะโครโนวันนี้เราใช้เป็นศาสตราจารย์เคนะครับโอ้ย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 ยิงเจ็บจัง กดพี่เคไปนะครับเร่ง burn HP ก่อนโอ้ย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  อุ้ยเกือบเตก ฟื้นเลือดโดยด่วนแล้วเด็กแว้นที่ไหนมาขี่รถใช่ไอตัวที่ชนคนโรงพยาบาลปะเนี่ยผมว่าผมไปหาเพื่อนดีกว่าไม่อยู่แล้วอุ้ยเดี๋ยวยิงเจ็บจังเลยเดี๋ยวครับเลือดไม่มี ตอนนี้มีแต่ skill K ที่จะฟื้นเลือดให้เราได้นะถึงจะช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์นะครับ มันอยู่บนหินข้างบนนะเพื่อนช่วยหน่อย ตัวนู้นนะเพื่อนจัดการหน่อยยิงคุ้มกันไว้สวย ผมขอเข้าบ้านก่อนละครับจังหวะนี้มันยิงไล่หลังมาเอาเพื่อน โอ้ sorry เราช่วยไม่ทันนะ ยาเราไม่มีอยู่นานไม่ได้ เราขอแคมป์บนนี้ดีกว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่า เอาละตอนนี้ทีมผมก็เหลือแค่2คนนะครับแต่ว่าศัตรูเนี่ยเหลือ5เลยนะรู้สึกเสียวๆยังไงไม่รู้เพราะว่าไม่มียาจะใช้นะครับ และด้านหน้า จังหวะนี้สับยิงสับยิงล่วงไปดี เป็นไงแรงไหมล่ะไกลขนาดนี้ยังดอกละ27อ่ะเฮ้ย ขวามีนะเพื่อน บนเขานะ2ตัว ผมขอกระชับพื้นที่เข้าไปดูตัวเมื่อกี้ก่อนนะครับโอ้ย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 ยิงอย่างเจ็บเลย เกมนี้เจอแต่ตึงๆ เอาละใคร เขามายืนยิ้มอยู่ริมหน้าต่าง เฮ้ย ผู้สาวล่วงไปดีไอ้นี่มันแก๊งเด็กแว้นที่ขับรถไล่ชนคนเมื่อกี้นี่หว่าใช่ไหม เอาละ2-2แล้วนะเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวมีเสียง มาดิ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิขึ้นมาดี ครบแล้วนะเพื่อนบนเขาคนหนึ่งใต้บ้านเนี่ยอีกคนไม่รู้ตีเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน เขาวิ่งแล้ว สับยิงหุ้ยสะดุ้งไปดี โดนไป4นัดนี่มีปั๊มยา2กล่องแน่นอน เจาะเลยเพื่อนเขาอยู่กลางทุ่ง กระสุนพอเปล่า แต่ผมเนี่ยระแวงไอ้ตัวที่อยู่ข้างล่างนี่จริงๆเลยเล่นระเบิดด้วยนะ เดี๋ยวรอดูวงนะครับว่าจะบีบไปที่ไหนแต่ว่ายังไงผมก็ต้องเคลียร์เขาก่อนไม่งั้นเราจะเข้าวงไม่ได้นะ มีของอะไรบ้างเนี่ยโอ้อย่างเกลือ แก๊งเด็กแว้นของอย่างเกลือสงสัยโดนตำรวจจับไปรอบนึงแล้ว เอาล่ะ ผมจะต้องลงไปเคลียร์ตัวข้างล่างก่อนนะครับไม่งั้นเราจะเข้าวงกันไม่ได้ เฮ้ย ซองชาร์จเหรอเราอะ ซองชาร์จเหรอ ซองชาร์จเหรอไปแล้วครับ ตีเดียวกันด้วยนะ เอาละตอนนี้ 2-1 แล้วนะเพื่อนยิงคุ้มกันให้หน่อยขอดันแป๊บเลือดก็ไม่มี มีแต่ EP ยังไงครับจังหวะนี้ 2-1 เนี่ยไม่เรียกว่าลุมเขาเรียกว่าช่วยเหลือกัน เจาะเลยเพื่อน ผมมาช่วยแล้ว เจาะไปครับ ให้มันรู้ซะบ้าง AK แรง2อ่ะมันก็เจาะได้นะไอวอลอ่ะ มาดี มาดี มีสวนนะมีสวนเหรอ มีสวนเหรอเฮ้ย ทำไมดันงั้นนะ ทำไมดันงั้นนะอยากดันใช่ไหม อยากดันพี่จัดให้ อยากดันพี่จัดให้สวย มันต้องงี้ดิเพื่อน โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นงานจัดๆนะ 2-1 ไม่ถือว่าลุมนะครับเขาเรียกว่าช่วยๆกันยิง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภารกิจไม่ใช้ยาทั้งเกมสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะสำหรับ skin AK มังกรทองของแรพศนี้นะครับใครอยากได้เนี่ยซื้อได้ที่ dtac เท่านั้นผ่านช่องทาง dtac App หรือกดดอกจัน156ดอกจัน030สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกเริ่มต้นเพียง20 บาทเท่านั้นและช่วงนี้เขามีโปรพิเศษด้วยนะถ้าซื้อแพ็ค20 บาทหรือ50 บาทก็รับกล่องสุ่ม AK มังกรทองไปเลยทันทีพิเศษ2เท่าเลยนะแถมยังได้เล่นเกมฮิตจากการีนาแบบฟรีๆโดยไม่เสียเน็ตอีกด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่1 เมษายนนี้เท่านั้นนะฮะ